สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสเดินออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายตอนเย็นๆนะครับ ในรอบหลายวันมาเรียนใช้ในพันที่ศูนย์การทหารราบแล้วมาแล้วยังไม่มีโอกาส เดี๋ยววันนี้จะพาเดินขึ้นไปดูจุดชมวิวเขาน้อยครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหน ป้ายบอกทางครับพี่น้องเลี้ยวซ้ายน่าจะวิ่งขึ้นยังไม่ได้ จริงๆมันวิ่งขึ้นได้นะครับ แต่ผมไม่อยากวิ่งผมปวดเข่าเพราะน้ำหนัก เก้าสิบ มันจะปวดเข่า มันจะกดลงมาก มันจะตึกตึกตึกเลยครับ มันจะตึกตึกเด้อพี่น้องเด้อ นี่พวกนะบรรยากาศ บรรยากาศดี จุดชมวิวเขาน้อย ตอนผมเป็นนักเรียนนิสิตผมก็วิ่งขึ้นนี้ประจำนะครับ แทบจะทุกวัน ถ้าเขาวิ่งมาโซนนี้ แต่ถ้าไม่มีเวลาหรือเวลาน้อย ครูหรือเพื่อนผู้ควบคุมวิ่งเขาก็จะไม่พามาโอ้มันป้ายต่างๆครับพี่น้อง ป้ายต่างๆ เขาน้อย อยู่ที่ศูนย์การทหารราบอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พี่น้องทางขึ้น ที่จริงรถวิ่งขึ้นได้นะครับนี่พี่น้องเห็นนุ่นก็ฝั่งทิศตะวันตกพระอาทิตย์ที่ตกแล้วนะเริ่มสูงขึ้นมาแล้วครับพี่น้องโอ้เดินถึงสำนีกับเมื่อยวิวด้านนู้นเป็นโรงเรียนทหารราบทางนู้นก็จะเป็นภูเขาแล้วก็สนามโดดร่มของโรงเรียนทหารราบของโรงเรียนจู่โจมเขาที่เขาฝึกโดดร่มนะครับเป็นด้านนู้นโอ้เมื่อยตัวละเนาะบรรยากาศดีมากยิ่งสูงยิ่งหนาวสั่นอันนี้ยิ่งสูงยิ่งเมื่อยเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้พี่น้องในเบื้องวิวยามมื้อแลง สูงบ่สูงก็เบิ่งเอาข้างหลังครับยางขึ้นมา โอ้โหนี่ ป่าเขา สุดยอดเลยครับคนหนุ่มจัดไปครับผู้กอง เข่าดีๆโอ้ปวดยางแล้วนี่ก็ปวดเข่าเหรอ ปวดเข่าอ่ะ
หน่วยอะไรอ่ะ
อันนี้นี่เป็นโรงเรียนทหารราบ ฝั่งนี้เป็นโรงเรียน โรงเรียนทหารราบ
ที่ย้ายไปอย่างเนี้ย
ไม่อันนี้เป็นตัวโรงเรียนเหมือนตัวบกสปเหมือนโรงเรียนปืนเหมือนอะไรอย่างงี้นะพี่
อ๋อโรงเรียนทหารราบ
ครับ ในในสิบย้ายไปอยู่หัวหินแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับพี่น้อง ดูบรรยากาศข้างหลัง อากาศดี มากๆเลย จุดชมวิวเขาน้อย โอ้เมื่อยถึงแล้วครับพี่น้องเลย จุดชมวิวเขาน้อย ข้างบน ฝั่งตะวันตกครับนี่ครับ บ่อน้ำแล้วก็ภูเขาหล่นเห็นปะ ทิศตะวันตก ครับด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งตัวในเมืองครับ ไปทางทิศใต้ นะครับ ทางทิศใต้ไปภาคใต้นี่โซนด้านนี้ครับเมืองประจวบคีรีขันธ์ จะเป็นด้านนี้นี่ไหมตัวเมืองไกลๆนี่แหละครับพี่น้อง นี่ฟัง วิวของเทิงก็สิประมาณนี้ แดดลมลมตกฟังทั้งทิศ ใต้ นี่แหละครับก็บรรยากาศในภาพรวมพี่น้องบนเขานอนบรรยากาศในภาพรวมนี่คือ จุดศูนย์กลาง นะครับพี่น้อง บรรยากาศทั้งเทิง ต้นโพมี ต้นไม้มี อย่างก็ละ แผ่นศิลา นะครับ บริเวณ รอบๆก็จะประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมครับพบกันในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ แล้วพบกันไหมครับสวัสดีครับ